สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ สวัสดีมิตรรักแฟนรายการทุกๆท่านด้วยกันนะคะ วันนี้มีเรื่องที่จะมาคุยกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องในวันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าประเด็นเนี่ยนะคะแชมอยากจะชี้แจงก่อนนะคะ สำหรับท่านใดเนี่ยที่เข้ามาชมเนี่ยนะคะแล้วเห็นว่าแชมมีการทำคลิปที่ออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยนะคะกรุณาเช็คคลิปก่อนนะคะว่าโพสต์วันไหนอะไรยังไงนะคะแชมไม่ได้แนะนำนะคะให้ทุกท่านต้องออกไปนอกบ้านถ้าไม่มีความจำเป็น ทุกคนนะคะจะต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่คุณจะคอมเมนต์ใครก่อนที่คุณจะว่าใครนะคะ คุณได้ศึกษาเจตนาของเขาหรือเปล่านะคะ ฉันอยากจะอธิบายนะคะให้คนที่ไม่เข้าใจได้ทราบกันนะคะว่า คลิปต่างๆนะคะที่เห็นแชมไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นไปถ่ายในรถไฟฟ้าใต้ดินนู่นนี่นั่นเป็นคลิปก่อนที่รัฐบาลจะออกมาประกาศนะคะส่วนคลิปที่ไป ซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของอะไร คือคุณ ของอ่ะมันก็ต้องซื้อใช่ไหมรัฐบาลไม่ได้ออกมาประกาศว่า คุณห้ามไปซื้อของกินห้ามไปซื้อของใช้ no จ้ะนะคะประชาชนยังต้องออกไปซื้อของกินของใช้ได้อยู่นะคะดังนั้นหยุดค่ะหยุดดราม่านะคะแล้วที่ดิฉันนะคะออกไปไหนมาไหนในการทำคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วยเนี่ยบางคนแม่งไม่ทราบจริงๆนะคงไม่รู้นะคะว่าแชมเป็นหนึ่งใน volunteer นะคะเป็นหนึ่งในอาสานะคะในช่วงของภาวะโควิด -19 นะคะของในพื้นที่นี้นะคะแล้วก็ในออนไลน์ด้วยคือคุณค่ะนะคะถ้าคุณบางคนเนี่ยนะคือฉันไม่เข้าใจจริงๆนะคะคุณจะละลานอะไรคุณจะพูดอะไรคุณจะว่าอะไรเนี่ยกรุณาดูเจตนาเขาก่อนนะคะสาเหตุเนี่ยที่ฉันสามารถถ่ายได้ด้วยเนี่ยคือคุณ เข้าใจป่ะในเมื่อเราออกไป volunteer เนี่ยฉันอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะคะแล้วทำไมเราถึงจะถ่ายไม่ได้คือการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อะนะคะคือมันไม่ผิดเลยเพราะว่ามันก็คือหนึ่งในรายได้หนึ่งที่ฉันสามารถ ไปเป็นอาสาด้วยแล้วก็หาเงินที่จะมาใช้จ่ายของแชมได้ด้วยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคุณที่จะต้องมาดราม่าหาว่าเราไม่ฟังรัฐบาลนู่นนี่นั่นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดว่าแชมเลวแชมชั่วจริงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เหมือนที่คุณว่ามาที่บางคนนะคะไม่ใช่แค่คอมเมนต์อย่างเดียวส่งข้อความมาว่าแชมใน Facebook เลยนะคะคือคุณขา ถ้าแชม ผิดจริงๆเนี่ยนะไปแจ้งตำรวจให้มาจับเลยค่ะนะคะนี่คือคำท้าเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสามีดิฉันก็เป็น key worker ตัวดิฉันเองก็เป็น volunteer นะคะซึ่งสามารถตรวจสอบได้แล้วตั้งแต่คือคุณคนที่นี่เนี่ยนะคะคือ ตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยประกาศนะคะออกมาอาสาที่เป็น volunteer เนี่ยคือคุณ วันแรกเนี่ย ผู้สมัครเป็น volunteer เนี่ย 400,000 คน ปัจจุบันเนี่ยนะคะเว็บไซต์เนี่ยคือเมื่อกี้แชมลองเช็คดูแล้วตอนที่แชมไปสมัครเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนี้นะคะคือ 700,000 กว่าคนแล้วค่ะจะ เหยียบล้านแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงสงครามจริงๆนะคะคือคนที่นี่เนี่ยเขาไม่มานั่งสนหรอกนะคะว่าคุณจะเป็นชาติไหนอะไรยังไงคือนิสัยของคนไทยบางคนเนี่ยนะคือมือไม่พายแต่เอาเท้าราน้ำค่ะนะคะแขวะกันไปแขวะกันมานะคะ เนี่ยมึงไม่ฟังรัฐบาลมึงออกไปรัดแบบเนี้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาติดโควิดคือ กูไม่ได้อยู่นะคะออกไป volunteer ก็จริงบางคนเนี่ยคือคุณต้องเข้าใจนะคนแก่ๆเนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานซึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานลูกเต้าเนี่ยเขาจะไม่มาอยู่บ้านเดียวกันเหมือนเมืองไทยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่มีคนอยู่ด้วยแล้วเขาต้อง isolation ที่เขาต้องอยู่แต่ในบ้านเขาออกไปไหนไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเขามีอาการไอมีอาการนะคะไม่สบายนะคะมีอาการของลักษณะเหมือนเป็นไข้หวัดหรือว่าเขาไม่กล้าออกไปหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ที่ไม่มีความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองดังนั้นเนี่ยนะ volunteer คือบุคคลที่สำคัญนะคะในการที่จะต้องขับเคลื่อนในการที่จะต้องช่วยเหลือแล้วแชมทำด้วยความเต็มใจค่ะนะบางคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะออกไปทำไมมีอะไรก็กินไปสิแล้วทำไมต้องไปถ่ายด้วยคือบอกแล้วนะคะว่ามันคือรายได้ทางเดียวตอนนี้นะคะที่แชมสามารถ ทำได้นะคะแล้วก็ช่วยเชฟทอมเพราะว่างานที่แชมทำเนี่ยเป็นงานแต่ก่อนนะเป็นงานที่แชมจะต้องออกไปแล้ว museum ก็ปิดแล้วอะไรก็ปิดนะคะทั้งที่นะคือคุณรู้ไหม week นั้นเนี่ยเป็น week ที่รัฐบาล สั่งปิด museum นะคะแชมจะเล่าให้ฟังเป็น week ที่แชมได้ รับโทรศัพท์นะคะก็คือ ทาง อยากจะบอกว่ามันรู้สึก fail เหมือนกันนะมันรู้สึกเสียใจเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ฉันอยากจะทำงานมากเลยนะคะมันก็คือ มันเป็นอะไรที่ช็อกอะถ้าจะให้เล่าจริงๆก็คือช็อกเพราะว่าทาง ที่นั่นนะคะ museum หนึ่งนะคะเอาเป็นว่า museum ใหญ่มากนะคะในนี้ในอังกฤษในลอนดอนนะคะได้โทรมานะ บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวแชมไปสัมภาษณ์เพราะว่าดูโปรไฟล์แชมอ่าน CV แชมก็คือแชมperfect กับงานนะคะที่แชมสมัครไปแล้วทีนี้เนี่ยใน week นั้นเนี่ยหลังจากที่เขาติดต่อมาก่อนหน้านั้นพอ week ที่รัฐบาลก่อนที่วันที่รัฐบาลประกาศปิด museum เนี่ยคือคุณขา คือทาง museum เขาก็คงรู้แล้วแหละเขาโทรมาบอกแชมก่อนว่า ต้องเลื่อนไปกำหนดอย่างไม่มี นะคะบ่งบอกแน่ชัดว่าคือจะเรียกแชมไปสัมภาษณ์อีกวันไหนเพราะว่าไม่ได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์ของรัฐบาลนะคะว่า เมื่อไหร่ museum จะเปิดเมื่อไหร่ สภาวะจะกลับมาเป็นปกตินะคะความรู้สึกของแชมตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เฮ้ย คือ fail มากอะคือเราตั้งใจเราแบบว่าเฮ้ยเราศึกษามาเป็นอย่างดีเราคิดว่าเฮ้ยเราโชคดีแล้วถ้าเกิดว่าเขาเรียกเราไปสัมภาษณ์เนี่ยก็คือเราได้งานที่นั่นแน่ๆนะคะ จากนั้นเนี่ยคือคุณอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะแล้วพอต่อมาเนี่ยคือทาง museum เนี่ยเขาก็ส่งอีเมลมาอีกว่า คุณไม่ได้งานแล้วนะแชมว่าก็คง ด้วยสาเหตุมันไม่มีกำหนดนะคะว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นปกติเมื่อไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปกติเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็คงจะประกาศนะคะอีกครั้งแล้วแชมก็คงจะได้สมัครไปอีกครั้งแล้วที่นี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เขานะคะว่าจะเรียกตัวหรือไม่เรียกตัวนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยสิ่งที่แชมสามารถทำนะคะแล้วก็ช่วยเชฟทอมได้ก็คือการถ่ายคลิปนะคะ ถึงแม้ว่าการทำ YouTube เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเงินเยอะก็จริงแต่มันก็สามารถที่จะทำให้แชมจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่ากับข้าวนะคะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นแชมก็ยังมีเงินเก็บส่วนตัวที่แชมเก็บนะคะซึ่งเป็นเงินที่แชมเป็นคน plan ทุกอย่างไว้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือคุณมันก็ไม่เหมือนกับตอนที่เราสามารถทำงานเองได้แล้วก็มี income เข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะรัฐบาลช่วยก็จริงค่ะแชมได้เงินจากรัฐบาลช่วยก็จริงแต่มันอย่างที่บอกมัน ไม่สามารถที่จะมาช่วยเท่าได้กับตอนที่เราทำงานนะคะดังนั้นเนี่ยแชมก็เลยคิดว่าโอเคนะตอนที่รัฐบาลประกาศปุ๊บนะคะเพื่อนแชมที่คุณหมอเนี่ยส่งมาปั๊บเพราะว่าคุณหมอรู้ว่าแชมชอบ volunteer นะคะแชมก็สมัครปั๊บเลยค่ะซึ่งมันไม่ใช่แค่คุณจะงานของ volunteer เนี่ยนะคะมันจะมีหลากหลายงานบางคนเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเขาต้องการให้ใครไปเอายานะคะที่เกิดว่าใครได้ดูคลิปแชมก่อนๆเนี่ยตอนที่แชมอยู่บ้านป้ามหาภัยเนี่ยนะแชมก็เป็นคนที่มีหน้าที่ไปเอายาที่Pharmacist นะคะไปเอายาที่ร้านขายยาซึ่งเขาก็จะมีใบ prescription มานะคะซึ่งนั่นแหละเขาติดต่อออนไลน์นู่นนี่นั่นสำหรับคนแก่ๆคนหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะคะแล้วหน้าที่ของ volunteer เนี่ยก็จะเป็นคนไปเอายานะคะแล้วก็แขวนที่หน้าประตูคือคุณไม่ต้องเข้าไปเจอกับใครเลยเอาแขวนหรือว่าเอาวางไว้ที่หน้าบ้านวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นที่ปลอดภัยนะคะแล้วถ้าคลิปอื่นๆถ้าคุณได้เห็นเนี่ยเขาก็จะมี volunteer อย่างแถวบ้านฉันเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษส่ง พวกคนที่เขาเป็นหนุ่มสาวที่ยังมีแรงแล้วก็อยากที่จะช่วยสังคมอ่ะที่เขาเขียนไว้อ่ะมีเบอร์โทรเพราะเผื่อว่าสำหรับคนแก่บางคนซึ่งหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะคนแก่มากๆที่เขาไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียที่เขาไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย คือเขาใช้ไม่เป็นนะคะเทคโนโลยีพวกนี้ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะโทรมานะคะแชมก็คือหนึ่งใน volunteer นั่นนะคะไม่ว่าเขาจะอาหารขาดนมขาดอะไรยังไงเนี่ยนะ แชมก็นะคะออกไปส่งขับรถไปนู่นนี่นั่นนะคะคือคุณมันผิดด้วยหรอนะคะอยากจะแจ้งให้ทุกท่านเข้าใจก่อนที่บางคนจะเม้นก่อนที่บางคนจะว่าก่อนที่จะบางคนจะพูดอะไรเนี่ยอยากให้คุณดูเจตนาเขาก่อนนะคะแล้วคือคุณนะ ฉันไม่ผิดนะคะฉันมองว่าฉันไม่ผิดถ้าเกิดว่าผิดนะคุณก็ไปแจ้งให้ตำรวจมาจับว่าเราไม่กักตัวอยู่กับบ้านนะคะก่อนที่จะเม้มอะไรก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยกรุณาคิดด้วยนะคะซึ่ง บางคนเนี่ยคือเข้าใจเนี่ยมันคือคนโรคจิตนะคะโดยเฉพาะนะคะซึ่งฉันเจอมากับตัวนะคะคือคนไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะสันดานเสียนะคะมือไม่พายเอาตีนราน้ำไม่ใช่ทุกคนนะคะขออนุญาตขออภัยนะคะว่าเป็นคนไทยที่สันดานเสียนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรให้สังคมไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศชาติที่คุณหาแดกหากินที่คุณเอาเงินส่งกลับบ้านส่งกลับไทยอยู่เลยแล้วก็ด่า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 ชาวบ้านอย่างเดียวแค่นั้นค่ะคือคุณค่ะถ้าคุณมีอคติต่อสังคม อังกฤษขนาดนั้นถ้าคุณมีอคติอะไรขนาดนั้นเนี่ยแล้วคุณจะอยู่ที่นี่ทำไมนะคะเก่งจริงเนี่ยคือคุณขานะ คุณ ก็ออกมาช่วยสังคมสินะคะเนาะหรือถ้าคุณไม่อยากช่วยสังคมเนี่ยคุณก็เอาเวลาไปเลี้ยงลูกนะคะหรือว่าทำกับข้าวให้ผัวดูแลผัวไม่ดีกว่าหรือนะคะก่อนที่จะมาละลานใครก่อนที่จะมาว่าใครเนี่ยนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือคุณดูหลายๆคลิปได้เนี่ยฉันทำคลิปมาเนี่ยฉันทำอะไรบ้างนะคะที่รู้สึกว่าทำแล้วมันเป็นอะไรที่มันเลวชั่วหรือว่าแย่น่ะมันเป็นความอคติของตัว บางคนเองนะคะที่คุณมองใครแล้วคุณรู้สึกว่าแม่งกูขัดหูขัดตาไปหมดอีนี่ดีอีนี่ชั่วอีนี่ยังไงคือดิฉันไม่มีลูกนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะมีต่อให้มีได้ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะมีนะคะดังนั้นเนี่ยเงินที่หาได้เนี่ยก็เสพความสุขของตัวเองนะแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลามันเหลือเฟือเพราะว่าไม่มีลูกไม่มีเต้าอยู่กันแค่2คนผัวเมียการที่เราไปเป็นอาสาช่วยคนอื่นๆในภาวะนี้ภาวะสงครามจำไว้นะคะทุกคนเราอยู่ในช่วงสงครามแล้วนะคะเราทุกคนบนโลกใบนี้กำลังต่อสู้นะคะกับศัตรูศัตรูของเรามีแค่ สิ่งเดียวค่ะนั่นคือโควิด -19 นะคะคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราจะต้องต่อสู้นะ พร้อมๆกันนะคะต่อสู้ไปด้วยกันนะคุณค่ะนะคะถ้า บางใครก็แล้วแต่เนี่ยที่มีอคติเนี่ยนะคือคุณถ้าเกิดว่าคุณว่างหนักเนี่ยลองเอาเวลาไปศึกษานะคะความรู้เรียนรู้กฎหมายของอังกฤษเรียนรู้วัฒนธรรมของที่นี่เรียนรู้ อะไรหลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับสังคมของที่นี่ไม่ใช่คุณแค่รู้แค่ว่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วก็คือกูไม่สนอะไรแล้วกูคิดว่าความคิดของกูถูกทุกอย่างกูจะต้องนะคะอะไรที่มันขวางหูขวางตากูหมดเนี่ยกูไม่สนโนจ้ะนะคะถ้าอย่างนั้น ผัวคุณตายเมื่อไหร่เนี่ย ชีวิตคุณเคว้งนะคะเนาะ ถ้าอยากได้สังคมดีๆคือคุณ คนเราอ่ะจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมดีๆนะคะนั่นคือสิ่งที่แชมอยากจะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มีอคติไม่ดีนะแล้วใครที่ คอมเมนต์พูดจานะคะซึ่งบางทีมันไม่มีตรรกะเลยมันเป็นแค่คำด่าธรรมดาคือคุณขาถ้าจะให้แชมด่าจริงๆนะคือคุณด่าสู้เราไม่ได้หรอกนะคะคุณอย่าลืมนะว่าการด่าคนด้วยคำหยาบอะกับคนที่ ตอบกลับด้วยสติเนี่ย ความเจ็บอะมันต่างกันนะคะนะ แค่นั้นละค่ะนะท่านผู้ชมค่ะนะคะลองนึกดูสิคนที่เขาใช้คำหยาบด่าน่ะ ลองคิดดูสิว่าทำไมเขาถึงใช้คำหยาบเขาขุดขึ้นมา เขาขุดแบบว่าโอ้โหขุดพ่อขุดแม่ขุดสารพัดคำหยาบอะ สุดท้ายแล้วอะนะคะคนที่เขามีความรู้อะคำหยาบๆเขาไม่เจ็บหรอกค่ะนะคะสิ่งที่มันจะทำให้คุณเจ็บมากที่สุดนั่นก็คือความเขลา การที่บางคนเนี่ยนะคะใช้คำหยาบในการด่าใครเนี่ยนะคะคุณลองคิดดูบางครั้งเนี่ย อาจจะหมายถึงคนนั้นนะคะคนบางคนเขาอาจจะ ไม่ได้มีตรรกะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีแพลนไม่ได้มีแผนในการใช้ชีวิตไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ศึกษาอะไรเลยดังนั้นจึงไม่ได้มีคำอื่นๆนะคะที่ใช้ในการโต้ตอบ คำสถุนคำสบถคำหยาบจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เขาคิดว่ายกระดับตัวเขาเองให้เขาดูมีค่าให้เขาดูเลอค่าขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันไม่ใช่อ่ะนะสุดท้ายแล้ว มันก็คือคนละสังคมมันก็คือคนละโลกกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แชมไปอยู่ในสังคมนั้นนะคะมันไม่มีทางอ่ะนะแชมก้าวมาแล้วค่ะนะคะแต่แชมก็อยากที่จะฝากนะคะ เตือนไว้ด้วยกันนะคะก่อนที่คุณจะว่าใครก่อนที่คุณจะเม้นใครนะคะกรุณาดูเจตนาของเขาด้วยนะคะแต่ว่าทุกวันนี้นะก็ volunteer อยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาใครเดือดร้อนอะไรอย่างในกลุ่มที่แชมอยู่เนี่ยก็จะมี Facebook นะคะที่ สมมติว่าเนี่ย ลูกเต้าเนี่ยเขาจะเป็นคนโพสต์นะคะบอกว่าเนี่ยพ่อแม่เขาอยู่ที่นี่เขตนี้เนี่ยใครว่างช่วยหน่อยเนี่ยนะคืออาหารหมดแล้วนมหมดแล้วขนมปังหมดแล้วเนี่ย แล้วในกลุ่มของเราเองเนี่ยซึ่งแชมก็เป็นคนหนึ่งเนี่ยนะถ้าเกิดว่า เชฟทอมไม่ได้ทำงานนะคะว่างเมื่อไหร่เนี่ยแชมก็จะบอกเฮ้ยเราไปกันแล้วก็ไปช่วยด้วยกันนะคะลูกเต้าไม่มีนะคะดังนั้นเวลามีว่างเยอะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกอีกนะคะซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของบางคนเนี่ยที่เข้ามาดูนะคะซึ่งแชมเจอแบบว่าบางคนว่าเนี่ยบอกโอ้โหอีพวกเมียฝรั่งที่ชอบอวดผัวเนี่ย เฮ้ยมันผิดได้หรือที่เมียฝรั่งน่ะทำคลิปอวดผัวถ้าผัวเขาดีมีดีก็ต้องอวดใช่ไหมคะบางทีเขาอาจจะไม่ได้อวดก็ได้มันคือการแชร์นะคะความสุขเพราะว่าเขาก็มี FC หลายคนที่อยากจะดูนะคะว่าเฮ้ยเขาใช้ชีวิตยังไงนะคะครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ซึ่งหลากหลายครอบครัวมีชีวิตที่แตกต่างกันนะคะการที่ เราอย่าเอาตัวเราอย่าเอาอารมณ์เราไปตัดสินสิเฮ้ยว่าครอบครัวนั้นแม่งอย่างนี้อย่างนั้นนั่นมันคือความอิจฉาของคนนะคะถ้าคุณอิจฉาเมื่อไหร่อ่ะชีวิตคุณก้าวไม่ไกลหรอกค่ะนะคะคนเราชีวิตจะก้าวไกลได้นะคะก็ เลิกอิจฉา นะคะชีวิตแค่นี้แหละนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนยังอิจฉาเนี่ยนะ ท่านจะบอกให้ ก็อิจฉาไปสิค่ะ อิจฉาแล้วก็ต้องทำให้ได้ดีด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุเลยนะคะบุญบาปนะบุญใครบาปใครก็รับกันไปค่ะเอาเป็นว่านะคะ บุญที่แชมทำเนี่ยนะคะกับการเป็นวอลันเทียในช่วงนี้เนี่ยนะคะแชมขอมอบให้กับ FC ทุกๆคนนะคะที่มีจิตกุศลที่เป็นคนที่ ไม่ได้มีความคิดร้ายกับใครเนี่ยขอให้ทุกท่านได้บุญพร้อมๆกันขอให้ครอบครัวของท่านมีความสุขปราศจากโควิดนะคะแล้วก็ ผ่านพ้นอุปสรรคเมื่อไหร่เนี่ยนะขอให้ทุกท่านเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็หน้าที่การงานดีขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยนะก็ใครที่มีครอบครัวนะคะที่มีลูกมีเต้าเนี่ยก็เป็นกำลังใจด้วยกันนะคะมีอะไรก็เก็บนะคะเก็บหอมรอมริบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะดูว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นมีอะไรที่มันสามารถสร้างรายได้ได้ช่วงเนี้ยนอกจากการทำคลิปเนี่ยนะคะคลิปวิดีโอตอนนี้ก็อาจจะเป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งนะสำหรับใครที่อยากลองทำคลิปดูไว้เดี๋ยวฉันก็จะมานะคะนำเสนอด้วยกันนะคะเผื่อถ้าเกิดว่าใครอยากลอง ทำนู่นทำนี่ดูเพื่อหาเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากการขายของออนไลน์หรือว่าขายกับข้าวออนไลน์แล้ว นะจ๊ะโอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะนะวันนี้ก็ ขอตัวทำกับข้าวก่อนอุ๊ยตายละนานละคุยยาวไปนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราชี้แจงแจ้งให้ทราบตอนนั้นน่ะคือทำพูดไปแล้วนะคะในไลฟ์สดแต่ว่าในเมื่อไลฟ์สดเนี่ยมันก็ยังมีคนมาป่วนมากวนอยู่นะคะเพราะว่าชำไลฟ์สดเสร็จชำก็นะคะหยุดไปนะแล้วคนที่ดูคลิปเนี่ยก็ยังจะไม่ดูครบคงจะดูไม่ครบนะคะเพราะว่า ผู้ติดตามเนี่ยรู้สึกว่ามีอยู่ทั้งหมด 75,000 ท่านด้วยกันนะคะแต่ก็ ที่ได้ดูคลิปที่ชำไลฟ์สดเนี่ยมีไม่ถึงนะคะเอาเป็นว่าให้ทุกท่านทราบกันก็คือ เราไม่ออกไปไหนนอกจากจำเป็นแค่นั้นนะคะออกไปจำเป็นเนี่ยเราก็ถ่ายคลิปได้ทำไมล่ะเงินกูนะกูได้เงินนะ นะ เราก็สามารถช่วยสังคมได้ด้วยไงคะนะคะอย่างที่ชมเอาทำเจลแอลกอฮอล์ไปแจกอย่างหน้ากากหน้ากากนี่คือพูดจริงๆนะชำแจกไปหมดแล้วนะคะก็เหลืออยู่แค่ 2-3 อันเองอะ spare เพราะว่าเราเนี่ยตอนที่เราทำเฟอร์นิเจอร์กับเชฟทอมบางท่านที่ส่งข้อความถามกันมาน้องแชมซื้อหน้ากากอย่างนี้ที่ไหนคือตอนที่แชมทำเปิดขายเฟอร์นิเจอร์ทำเฟอร์นิเจอร์กับเชฟทอมนะใครที่เป็น FC กันมาตั้งแต่ปีก่อนที่เราจะเป็นแฟนกันปีนู้นนะคะปีก่อนที่จะพ่อแชมจะโดนรถชนน่ะ ก็คือ แชมก็คือของพวกนี้มันเป็นหนึ่งในเครื่องมือช่างอยู่แล้วที่เราต้องมีนะคะเวลาเราเลื่อยไม้เวลาที่เราใส่ไม้หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราจะต้องใส่หน้ากากนะคะแต่ส่วนใหญ่ฉันไม่ค่อยใส่ตอนนั้นเนี่ยมันก็คือมีอยู่แล้วตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็คือเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะคะนอกนั้นคือแชมแจกค่ะนะคะหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแจกคนแก่ๆนั่นแหละนะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะแจ้งให้ทราบกันแล้วนะคะงดดราม่านะจ๊ะเนาะเอาเวลาไปเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็ทำกับข้าวให้ผัวไปนะคะ แล้วนะคะหยุดแขวะนะคะอย่างแชมเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยนะซึ่งเยอะค่ะนะคะเราไม่รู้หรอกนะคะว่า ครอบครัวคุณจะเป็นยังไงคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานบ้านทุกอย่างสามีทำงานเลี้ยงคุณแต่ว่าของแชมเนี่ยนะ ฉันไม่จำเป็นต้องง้อสามีค่ะแชมไม่ได้อยู่ใต้ร่มเงาอีเชฟทอมนะคะเงินแชมเงินเก็บแชมก็มีต่อให้แชมเชฟทอมมันไม่ได้เลี้ยงแชมเชฟทอมมันไม่ได้ดูแลแชมตอนนี้ก็คือฉันอยู่ได้อะเงินเก็บก็มีเงิน YouTube ก็พอจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่ากับข้าวก็โอเคสบายสบายค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ ความสุข ของแฟนเราความสุขของสามีเราอ่ะคือการที่เขา ได้ ทำให้ฉันมีความสุขนะคะแล้วคือคุณมาตรฐานกับการที่บางท่านเนี่ยมโนกันเอาเองเนี่ยว่าผู้หญิงฝรั่งชอบคนไทยฝรั่งชอบสาวไทยเนี่ยเพราะว่าสาวไทยทำกับข้าวดูแลเอาใจใส่ผัวคุณทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผัวทิ้งนู่นนี่นั่นถ้ามันจะทิ้งให้มันทิ้งไปเลยค่ะนะคะแล้วฉันเชื่อว่าเชฟทอมนะนางชอบแชมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่านางต้องการเมียไทยนะคะนะมันไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะคะที่ชอบผู้หญิงไทยไม่ใช่ฝรั่งทุกคนที่ชอบคน ไทยนะคะคือสุดท้ายแล้วมันก็คือเคมีของแต่ละคนถ้าเกิดว่ามันลงเข้าหากันมันจูนเข้าหากัน แล้วมันไม่ผิดนะผัวจะทำกับข้าวผัวจะทำงานบ้านเมียออกไปทำงานข้างนอก มันเป็นเรื่องปกติค่ะนะคะมันคือเรื่องของครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะบางท่านเนี่ยเวลาคุณดูคลิปใครเนี่ยก็นะคะ อย่าใช้อารมณ์เยอะไปนะคะเพราะว่าคุณก็ต้องเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะเพราะว่าบางทีมันรู้สึกเหนื่อยนะกับการที่จะต้องมานั่งชี้แจงอธิบายให้หลายๆท่านได้เข้าใจแต่วันนี้ก็คือต้องอธิบายให้เข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวเราคิดว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยคิดว่าทำไมเราถึงต้องออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่กักตัวไม่เชื่อฟังรัฐบาลเนี่ยคือ ไป volunteer ค่ะ แล้วฉันก็อยู่กับผัวตลอดนะคะ ก็คือไม่ได้เข้าใกล้ใครเกิน 2 เมตรเลยนะจ๊ะ นอกจากว่าสมมติถ้าเราไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีที่มันเป็นขีดไว้แล้วว่าเออนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ โอเคนะวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะนะคะ งดดราม่านะคะ คุยกันอย่างคนมีความรู้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุยคำหยาบเมื่อไหร่ เม้นคำหยาบเมื่อไหร่เนี่ยคือคุณฉันไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านอะไรนะ เรารู้สึกสมเพชแล้วเรารู้สึกสงสาร ถ้าจะให้เราตอบกลับจริงๆอะ ฉันว่านะคะ คงจะมีคนฆ่าตัวตายไปเลยนะคะ <laughs> โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปแล้วค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอให้กุศลใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ย ส่งไปให้ทุกๆท่านนะคะ ส่งไปค่ะนะคะ Love you all ค่ะ บ๊ายบาย.